ที่วัด Bongeunsa เนี่ยเดิมชื่อว่าวัดคยองซองซานะก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยวัดเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่มากมีอายุ 1,200 ปีนั่นเองนะคะก็ถูกสร้างขึ้นในปีคศ785 ถึงปีคศ798 ก็สร้างขึ้นในปีที่ 10 ของรัชสมัยกษัตริย์วอนซองวังแห่งราชวงศ์ชิลล่านั่นเองนะ สำหรับการเดินทางมาวัด Bongeunsa จะบอกว่าง่ายมากเพราะว่าตัววัดตั้งอยู่ในใจกลางเมืองในย่านซัมซองดงก็คือเป็นย่านธุรกิจนั่นเอง ใครที่จะเดินทางมานะแนะนำให้นั่งสายสีเขียวมาลงที่สถานีซัมซุงหรือว่าจะนั่งสาย 9 มาลงที่ Bongeunsa ได้เลยก็เป็นชื่อเดียวกับวัดเลยแล้วก็จะมีทางออกที่เชื่อมต่อกับประตูทางเข้าวัดได้ง่ายๆเลยนะคะ
12 ราศีจริงเหรอแซมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ปีของแต่ละคนมีอะไรยังไงบ้างนะ
เดินเข้ามาแล้วอย่าลืมแวะจุดนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราบูชาเทียนนะคะก็ตามปีเกิดของเราได้เลยหรือว่าจะเลือกแบบธรรมดาก็ได้นะคะหลังจากนั้นเราก็หย่อนไปที่ตู้บริจาคทำบุญได้เลยนะคะก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็พรที่เราอยากได้ด้วยนะคะเขียนเสร็จแล้วปุ๊บก็จุดเทียนแล้วก็นำเทียนตัวนี้นะคะไปวางที่ตรงลานด้านหน้าของพระบรมสารีริกธาตุนะคะก็จุดเทียนเสร็จแล้วนะก็ไปวางไว้ตรงที่เขาจัดไว้ให้เราวางเทียนได้เลยนะคือจะบอกว่าวันนี้เราแอบเห็นเลยนะว่ามีคนไทยมาที่วัด Bongeunsa เยอะมากเพราะว่าเราเห็นเขียนชื่อเป็นภาษาไทยด้วยนะคะก็ขอให้พรสมหวังทุกประการนะคะแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆแล้วก็เที่ยวเกาหลีให้สนุกนะคะ
มีคนไทยมาเยอะมากเลยนะคะนี่ มีคนไทย มีคนไทย อันนี้ของ
ทุกคนจะบอกว่าที่วัดนี้เนี่ยบอกเลยนะว่า ไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีหรือว่าคนต่างชาติหรือว่าคนไทยเนี่ยหลั่งไหลมาขอพรเยอะมากเพราะว่าเอาจริงๆนะแอบกระซิบเลยว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ปังมากๆนะคะใครที่เป็นสายมูนะบอกเลยต้องไม่พลาดนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปก็ต้องไม่พลาดเหมือนกันเพราะว่าที่นี่นอกจากศักดิ์สิทธิ์แล้วยังถ่ายรูปสวยด้วยนะคะ เข้ามาภายในพระอุโบสถนะคะก็จะเห็นภาพจิตรกรรมบนฝาผนังรวมถึงพระพุทธรูปที่มีอายุร่วมพันปีนะคะบอกเลยนะว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศเขาที่หาชมได้ยากมากนะแล้วก็ภายในอุโบสถเนี่ยบอกเลยว่าจะมีคนเข้ามาสวดมนต์ขอพรนะคะขอให้ลูกสอบติดเรียนติดขอให้ลูกได้ทำงานที่ดีๆนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะคะเราก็มาขอพรกับเขาเหมือนกันนั่นเองนะคะขอให้ มาเกาหลีรอบหน้าไม่ต้องเข้าห้องเย็นแล้วก็ไม่ต้องติดตม.นะ เพราะจะบอกว่าเข้าห้องเย็นทีไรเสียวสันหลังวาบทุกทีเลยนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดพรสัมฤทธิ์ผลเนี่ยจะต้องรีบกลับมาไหว้ที่วัด Bongeunsa อีกรอบแน่นอนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ตั้งใจจะถ่ายพระพุทธรูปที่เป็นองค์ใหญ่ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คแล้วก็เป็น signature ของวัด Bongeunsa แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายมากนะคะ เขามีกิจกรรมแล้วก็มีซุ้มนะคะทำให้เราไม่สามารถถ่ายองค์พระพุทธรูปได้เต็มนะคะ จริงๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ต้องมาดูแล้วก็ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะ ถึงจะรู้ว่าความสวยงามที่แท้จริงเป็นยังไงนะคะ มีสุภาษิตหนึ่งของเกาหลีได้กล่าวไว้ว่า 큰 우리 지나지 않고 봄이 와야 ความหมายไปตรงๆนั้นก็คือ ถ้าไม่ผ่านฤดูหนาวไป แล้วฤดูใบไม้ผลิจะมาได้ยังไง และเราเชื่อเสมอว่า คนเราไม่ว่าจะเจอเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน แต่สักวันเราจะผ่านมันไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศของ บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่วัด Bongeunsa นะคะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาไหว้ขอพรนะคะ บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ